คล็อปมึนจะเอาใครเข้ารังหงษ์รายชื่อเต็มไปหมด มาพูดเป็นรายตัวในวันนี้ว่าใครน่าสนใจกันบ้าง แล้ววันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลที่น่าเชียร์ในวันนี้ติดตามได้ในคลิปในช่องเฮียอวย สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันความหวังของ คนไทยหลายๆคนนะครับ วันที่ 16 นะครับ สิงหาคมนะครับ วันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็จะทำการออกรางวัลนะครับ ก็ใครมีเลขเด็ดอะไรก็ พิมพ์มาบอกเฮียกันบ้างนะฮะโอเค
Okay.
แล้วก็ตามธรรมเนียมฮะใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยเพื่อที่จะทำคลิป ดีๆ ใหม่ๆออกมานะครับนะแล้วก็สำหรับเมื่อวานนี้ที่มีอะไรตกหล่นไปเฮียก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับในเพจของเฮียนะฮะก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ ไปร่วมสนุกกิจกรรมนะครับ ตอบคำถามนะครับ เก็บคะแนนนะครับ
Okay.
เพื่อที่จะได้รับรางวัลนะครับ เป็นเสื้อฟุตบอลสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปติดตามได้ในเพจของเฮียเลยนะครับ ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี่เลยนะครับเฮียอวยนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราก็มาพูดถึง นักฟุตบอลที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับ <laughs> มีอยู่ใน list รายชื่ออยู่ในมือเต็มไปหมดนะครับ หลังจากที่พลาดนะครับ ทางด้านมอยเชสไกเซโดนะครับกับทางด้านลาเมลราเวียไปแล้วนะครับ ที่ย้ายไปอยู่กับทางด้าน สโมสรเชลซีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาจริงๆก็ต้องตำหนินะฮะตำหนิทางด้าน ทั้งสโมสร รวมถึงเจอร์เก้นคล็อปด้วย แล้วก็ทางด้านผอ.กีฬาด้วยนะครับนะยอร์กชมาเก้นะครับเล่นเกมกันมากเกินไปหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างมอยเชสไกเซโดเนี่ยถ้าประเมินแล้วเนี่ยมันไม่ได้แน่นอน เพราะว่านักเตะเนี่ยเขาตกลงแล้วก็คุยสัญญากันที่เรียบร้อยแล้วกับเชลซี ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยื่นไปแหย่นะครับนะ
ส่วนทางด้านลาเมโอ ลาเวียผิดพลาดตรงไหน
ผิดพลาดตรงไหน ผิดพลาดตรงที่เมื่อเซาท์แฮมป์ตันนะครับเขายืนยันอยู่แล้วว่าเขาจะขาย 50 ล้านปอนด์ทีมต่อรองของเราเข้าใจนะ ไม่อยากเสียเงินเยอะเข้าใจแต่ว่าในเมื่อเขาต้องการ
Okay.
50 ล้านปอนด์แล้วเราก็ต้องการนักเตะคนเนี้ยแล้วจะไปยื่นให้มันต่ำกว่าราคานั้นทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ยื่นไปเลย 50 ล้านปอนด์มอยเชสไกเซโดนะครับ111 ล้านปอนด์มีปัญญายื่นไปได้แต่สมมติแต่ ลาโนราเวียนะครับที่ก็เป็นความต้องการของเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกัน แต่ทำไมไม่กล้ายื่น เพิ่มอยู่ได้ทีละ2 ล้าน 2 ล้าน โอ้โห ไม่เข้าใจนะฮะ ยื่นไปเลยทีเดียวนะครับ 50 ล้านปอนด์จบไปตั้งแต่ช่วง pre-season นะได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในทางการฝึกซ้อมการอะไรเริ่มต้นเกม มันก็อาจจะเป็นผลดีมากกว่านี้นะครับ อย่างนี้นะครับควรที่จะต้องตำหนิทั้ง FFG นะครับไล่ลงมาเลย FFG เจเจนคล็อปนะครับบอร์ดบริหารนะครับ แล้วรวมไปถึงทางด้านยอร์กชมาเก้นะครับที่เป็นทีมต่อรองแล้วก็เป็นทีมที่ต้องควานหานักเตะนะครับทำอะไรไม่ดีเลยนะครับ ไม่เหมือนกับทางด้าน ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็จูเลียนวอร์ดนะครับอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับผมขอบคุณมากนะฮะเฮียขอบคุณมากเลยที่ มีเพื่อนๆคนนึงนะครับที่ขอเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่าสรุปว่าที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดออกไปเนี่ยออกไปเพราะอะไรคือจริงๆแล้วนะครับเฮียก็ต้องบอกว่าที่ออกไปเนี่ยเพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องการที่จะไปหาความท้าทายใหม่ๆแต่เขายังไม่ไปอยู่สโมสรไหนเป็นที่แน่ๆในระหว่างที่เขาออกไปเขาอยากจะพักผ่อนแต่ซึ่งจริงๆแล้วถ้าให้เฮียมองนะครับมันเป็นเพราะว่า FSG ไม่ได้ให้อำนาจเขาแบบเต็มที่แล้วก็ไม่ให้จำนวนเงินเขาแบบเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมอ่ะเข้าใจไหมคือบอกมาเลยว่าสมมุติว่าเจอร์เก้นคล็อปชี้ไปที่สมมติอยากได้จูดเบลลิงแฮมที่100ล้านปอนด์อยากได้ จูดเบลลิงแฮมอย่างเงี้ยแล้วไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไปคุยกับทางด้าน FSG ว่าค่าตัวของเบลลิงแฮมเนี่ยเขาไปคุยมาแล้วนะประมาณ100ล้านปอนด์มีให้เขาไหมโอเคถ้า FSG บอกไม่มีให้หรอกทำยังไงก็ได้ผมมี80ล้านอ่ะ80ล้านก็ต้องให้ทางด้านไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไปคุยกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมว่าเนี่ยผมมีแค่ประมาณ80ล้านแล้วทุนอื่นๆอาจจะเป็นการที่เหลืออาจจะทยอยจ่ายให้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ไงแต่ว่า FSG พูดมาคำเดียวเลยบอกว่า100ล้านปอนด์แพงเกินไปไม่มีปัญญาจ่ายงงไหม อันนี้ไม่น่าจะงงกันเนาะก็น่าจะเป็นปัญหาแบบนี้แหละครับเพราะว่าความไม่ชัดเจนแล้วความไม่เด็ดขาดแล้วก็การที่ทำให้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไม่มีอำนาจเต็มที่มันเลยทำให้เขาต้องตัดสินใจลาออกไปแล้วก็วางให้จูเลียนวอร์ดจูเลียนวอร์ดก็โดนเหมือนกันเพราะด้วยความ โดนเหมือนกับทางด้านไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็ต้องออกอีกแล้วก็กลายมาเป็นยอชมาเก้ซึ่งก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าทั้งสองคนนะครับแต่เฮียว่านะครับจริงๆแล้วอ่ะควรที่จะดึงทางด้านไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยกลับมานะครับเพราะว่าสโมสรเราเนี่ยต้องการคนที่มีวาทศิลป์แล้วก็ มีความฉลาดมากๆแล้วก็ FSG ก็ต้อง นิดนึงนะครับให้ เม็ดเงินมาหน่อยแล้วเจอร์เก้นคล็อปก็ต้องชี้เลยนะครับว่าอยากได้คนนี้คนนี้คนนี้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไปเอามาให้หน่อยอยากได้เอามาทำทีมอยากได้มาร่วมทีมนะครับก็ประมาณนี้นะฮะไงก็ต้องขออภัยผมจำชื่อไม่ได้นะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะฮะขอบคุณด้วยเดี๋ยวเรามาไล่ดูรายชื่อนักเตะที่ อยู่ใน list รายชื่อของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็ตอนนี้ที่โผล่มาก็มีเจ้าปาลินญานะครับของทางด้านสโมสรฟูแล่มนะครับก็ตกเป็นข่าวกับทางลิเวอร์พูลอีกแล้วนะฮะแล้วก็รวมไปถึงชิคดูกูเร่นะครับของคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ซอฟยานอัมราบัตนะครับของทางด้านฟิออเรนติน่านะฮะก็อันนี้เซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับคาวินฟิลิปนะครับก็ยังโผล่เข้ามาอยู่ใน list รายชื่อนะครับเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้จากโรดี้นะครับแล้วตอนนี้ก็ เขาก็ได้กองกลางตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งด้วยผมจำชื่อไม่ได้นะว่าชื่ออะไรนะครับคิฟเฟรนตูรามนะครับจากสโมสรนีสนะครับใน ลีกฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลมานานแล้วคาร์ลอสบาเลบ้านะครับนี่เพิ่งโผล่มาเลยนะฮะเป็นนักเตะจากสโมสรลีลนะครับ ที่อยู่ในฝรั่งเศสเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ฟลอเรนติโนรุยนะครับจากเบนฟิก้าอันนี้ก็มีข่าวมาพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็คนที่กำลังน่าสนใจอีกคนนึงก็มาเตอุสนูนเยสนะครับของทางด้านวูฟแทมตันบันเดอร์นะครับแล้วก็อังเดรนะครับจากฟลูมิเนเซ่นี่ก็ตกเป็นข่าวของลิเวอร์พูลว่าอยากจะย้ายแล้วคนนี้นะครับคาร์ลอสเลว่านะครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยก็บอกว่านักเตะคนนี้เหมาะสมกับลิเวอร์พูลนะฮะนะจริงๆแล้วก็น่าสนใจนะครับแม้ว่าจะตัวเล็กไปหน่อยนึงนะฮะแล้วก็โผล่มาล่าสุดเลยนะครับทางด้านอิบราฮิมาซองกาเร่นะครับเมื่อวานเฮียก็ได้ดูแล้วครับว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันรวมไปถึงนิโคล่าบาเรล่านะครับของสโมสรอินเตอร์มิลานนะฮะอันนี้ก็โอ้โห ถ้าได้มาก็คงจะดีนะครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่านักเตะคนไหนนะครับที่เฮียคิดว่าน่าจะเป็นไปได้และในความคิดของเฮียนะแต่ไม่รู้ว่าคล็อปเขาอยากได้หรือเปล่านะครับถ้าเจอร์เก้นคล็อปอยากได้เหมือนเฮียรับรองเฮียว่าน่าจะมีโอกาสนะครับแล้วก็เอาเฉพาะคนที่เขาพร้อมที่จะขายนะ ที่จะมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเลือกมาสัก4คนแล้วกันนะฮะอ่ะมาเลยเริ่มกันที่คนแรกนะครับเมื่อวานนี้ได้ดูนะฮะอิบราฮิมซานกาเร่นะครับซองกาเร่นะฮะโอเค คนนี้นะครับก็เป็นนักเตะของ PSV Eindhoven นะครับเมื่อวานนี้เตะกับสตวมกราซด้วยนะฮะอายุเพียงแค่25 ปีนะครับถ้าซื้อมาเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้กองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ย smooth มากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่นะครับคล่องแล้วก็ สามารถที่จะตัดเข้าไปปะทะแย่งบอลตัดบอลได้ดีมากเลยเมื่อวานเล่นกับสตวมกราซนี่ตรงกลางนี่เนียนกริบเลยนะครับแล้วก็สามารถพาบอลขึ้นไปได้ด้วยสามารถทำประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลงเล่นให้กับ PSV Eindhoven ไป 29 นัดนะครับแล้วก็ยิงประตูไปได้ถึง 5 ประตูด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่จับตามองของทางด้าน ลิเวอร์พูลนะครับแล้วเมื่อวานนี้เฮียก็จับตามองเลยตื่นมาดูเลยนะครับสตวมกราซกับ PSV มึงเล่นดีจริงเว้ยตัวแม่งใหญ่ เล่นทรงคล้ายๆกับยาย่าตูเร่เลยนะครับเล่นคล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะเร็วกว่ายาย่าตูเร่นิดนึงนะครับแล้วก็คล่องนะครับสูง191 92นะครับนะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับนะตัวสูงด้วยนะครับแล้วก็แข็งแกร่งนะฮะ โดยค่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ32ล้านนะฮะทางด้าน PSV Eindhoven เนี่ยก็บอกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเงินแค่จำนวน32ล้านเนี่ยจ่ายได้จ่ายนะครับเฮียว่าคนนี้น่าเป็นไปได้ที่สุดนะครับน่าจะเล่นเข้ากับระบบของลิเวอร์พูลนะฮะซองกาเล่จำชื่อไว้ถ้าลิเวอร์พูลได้มาจะเป็นผลดีกับทางลิเวอร์พูลมากๆเลยนะครับนะส่วนคนที่2นะครับก็ฟลอเรนติโนหลุยนะครับนักเตะจากเบนฟิก้านะครับวันนี้นี่ก็เล่นใช้ได้เลยนะฮะอายุเพียงแค่23ปีเท่านั้นนะครับฟลอเรนติโนหลุยเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่มีเทคนิคสูงนะครับแล้วก็
Okay.
เข้าปะทะเนี่ยก็ดีนะครับการสกัดกั้นบอลเนี่ยดีเหมือนกันแล้วก็การจ่ายบอลค่อนข้างจะว่าเป็นแล้วนะครับฟลอเรนติโนหลุยเนี่ยเป็นกองกลางที่ก็ยังเหมาะกับทางด้านลิเวอร์พูลอยู่นะครับนะเพราะว่าสไตล์การเล่นหรือว่าความอดทนคุณภาพการครองบอลเนี่ยคล้ายๆกับฟาบินโญนะครับเพราะฉะนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็น่าจะมองไว้บ้างนะครับซึ่งค่าตัวก็อาจจะแพงนะฮะจริงๆอาจจะแพงนะครับเพราะว่าเบนฟิก้าไม่น่าจะปล่อยง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับส่วนคนที่3เนี่ยนั่นก็คืออังเดรนะครับคนนี้เนี่ยได้รับการแนะนำจากเลว่านะครับนะว่าเป็นนักเตะที่ดีเลยนะครับตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่กับฟูมิเนเซ่นะครับสโมสรในบราซิลนะครับแล้วก็เป็นที่หมายตาของลิเวอร์พูลนะครับจับจ้องมาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ติดทีมชาติบราซิลไปแล้วด้วยนะฮะแล้วก็เป็นนักเตะอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาศักยภาพต่อเนื่องไปในการเล่นกับลิเวอร์พูลได้ด้วยนะฮะถ้าลิเวอร์พูลสามารถดึงมาได้เพราะว่าตอนนี้เล่นกับฟูมิเนเซ่เนี่ยแม้เขาจะตัวเล็กนะครับสูงเพียงแค่ 176 เท่านั้นแต่ว่าสไตล์การเล่นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะฮะดุดันแล้วก็แย่งเข้าแย่งบอลเก่งแล้วก็จ่ายบอลดีความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นที่ต้องการของเจอร์เก้นคล็อปแล้วนะครับนะแล้วก็ฟูมิเนเซ่นะครับก็ยินดีที่จะปล่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนเพราะว่าฟูมิเนเซ่นะครับมีทั้ง โคปาลิเบอร์ตาโดเรสครับนะครับที่จะต้อง ได้แข่งต่อเพราะว่าเข้ารอบยังไม่ตกรอบนะครับแล้วก็บอลลีกของบราซิลก็ยังไม่ปิดฤดูกาลเพราะว่าบอลลีกของบราซิลเนี่ยน่าจะปิดฤดูกาลประมาณมกราถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ21ล้านปอนด์หรือว่า23ล้านปอนด์อย่างเงี้ยซึ่งมันก็สามารถจ่ายได้ซื้อไว้ก่อนเลยแล้วก็ให้ฟูมิเนเซ่ใช้งานไปก่อนเพื่อที่จะได้นักเตะกลับมานะครับนะเพื่อนๆคิดว่าดีไหมครับนะแล้วก็ที่แน่ๆเนี่ยควรที่จะได้มาก่อนนะครับเพื่อที่จะรอ2มิดฟิลด์คนนี้นะครับของลิเวอร์พูลที่เรามีอยู่แล้วอย่างเช่นเตียโก้ อัลกันตาร่านะครับทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเล่นดีขนาดไหนคาร์ดบอลเขาดีขนาดไหน ในวันที่เขาเล่นดีนะครับการเข้าตัดบอลการเข้าแย่งบอลการจ่ายบอลที่เนียนๆการจ่ายบอลที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะจ่ายได้แล้วเขาก็เป็นคนที่จ่ายบอลแม่นตลอดเวลานะครับแล้วก็ที่สำคัญ เขาต้องการทดสอบว่า เขาต้องการพิสูจน์ไม่ใช่ทดสอบเขาต้องการพิสูจน์นะครับว่าเขาเนี่ยอายุขนาดนี้เขายังสามารถเล่นได้แล้วก็ยังเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆเด็กๆทุกคนที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาอย่างสเตฟานไบเซติกที่บอกไปแล้วว่าเขาเนี่ยมีต้นแบบการเล่นเนี่ยมาจากใครนั่นก็คือเตียโก อัลกันตาร่านะครับแล้วก็เล่นคล้ายๆกันเล่นด้วยมันสมองไม่โฉงชางการเสียบสกัดเข้าบอลเนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับแม้ว่าจะอายุแค่19 18 19 ปีก็ตามนะครับสเตฟานไบเซติกเนี่ยถือว่าเป็นอนาคตของลิเวอร์พูลนะครับนะจ่ายบอลก็ดีนะครับครองบอลก็เหนียวนะฮะสเตฟานไบเซติกแต่ว่าก็ด้วยความที่เขายังเป็นเด็ก กระดูกเขายังไม่แข็งแกร่งประสบการณ์ยังน้อยนะครับก็ต้องมีคนที่คอยประคอง แล้วลิเวอร์พูลก็ควรที่จะดึงนักเตะที่สามารถเข้ามาเล่นได้เลย เข้ามาเป็นกำลังหลักสัก 1-2 คนแล้วให้สเตฟานไบเซติกเนี่ยเรียนรู้ไปกับทางด้านนักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับที่เป็น senior ด้วยแล้วก็เป็นนักเตะที่สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็มันจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีความมั่นคงในแดนกลาง แล้วก็สามารถช่วยแนวรับของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังมั่วๆซั่วๆอยู่เหมือนกันใช่ไหมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะเสริมกองหลังได้หรือเปล่า ถ้ายังเป็นโกนาเต้กับฟานไดอยู่ช่วงนี้ก็ใครก็รู้อยู่ว่าฟานได ก็ไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ได้เก่งกาจเหมือนเมื่อก่อน ไม่ได้ปราดเปรียวเหมือนเมื่อก่อน ตั้งแต่เขาบาดเจ็บหัวเข่ามาเนี่ยผ่าหัวเข่ามาดูได้เลย เล่นไม่เหมือนเดิมนะครับ เชื่องช้าลงสกัดบอลอาจจะดีได้ระดับหนึ่งแหละนะ แต่ว่าการที่วิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ยดวลต่อตัวต่อตัวเนี่ยมักจะเสียเปรียบ แล้วก็จะมีช่วงที่ เขาจะหลงตำแหน่งของเขาอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงกลางเนี่ยไม่สามารถที่จะมา delay ให้เขาได้ เขาเลยไม่สามารถที่จะเข้าไปอ่านและเข้าไปดักบอลได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลิเวอร์พูลมีกองกลางที่ดีๆนะครับ ที่เข้าปะทะตัดบอลได้แล้วทำให้เขาสามารถมองเห็นว่า ทิศทางบอลมันจะไปทางไหนเขาเข้าไปสกัดได้เนี่ย มันจะทำให้ทางด้านกองหลังของเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นความคิดของเฮียใครๆเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็ พิมพ์มาคุยกันนะฮะ เห็นด้วยไหมนะครับ ที่เฮียเสนอรายชื่อมานะครับ ก็มีนะครับ อิบราฮิมซังการเร่นะครับของทางด้านสโมสร PSV ไอโฮเฟนนะครับฟลอเรนติโนรุยส์นะครับของเบนฟิก้านะครับอังเดรนะครับของฟลูมิเนเซ่นะครับนะก็ลองไปดูกันว่าเราจะได้ไหมเฮียอยากได้ 3 คนนี้มีใครอยากได้คนอื่นอีกไหมครับ จะเป็นคีเฟนตูรามก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่า เจเกนคล็อปจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะอยู่ที่เจเกนคล็อปนะถ้าชี้ไปว่าจะเอาตอนนี้ตังมีแล้วแน่ๆ111 ล้านมีแน่นะแล้วก็จะไปคุยกับเขายังไงทีเนี้ยทีมอื่นเขารู้หมดแล้วว่าลิเวอร์พูลมีตังค์มึงจะไปโกงราคาเขาไม่ได้แล้วแย่แล้วทีเนี้ยตายแล้วนะ ขอให้ได้แล้วกันครับ ตอนนี้จะบอกว่าเป็นการซื้อแบบ panic buy หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ควรที่จะเอามานะครับ เพื่อที่จะลดภาระหน้าที่นะครับ ของทั้งแม็กกาลิสเตอร์สวอตไลน์นะครับ รวมไปถึงเคอร์ติสโจนนะครับ ที่ไม่ได้ถนัดในนักเตะที่เป็นกองกลางตัวรับนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีกองกลางตัวรับดีๆ กองกลางก็จะ smooth ขึ้น แล้วก็ไปแบ่งเบาภาระให้กับกองหลังของเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อกองกลางดีกองหลังแน่น มันก็จะสามารถดันเกมรุกขึ้นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น เราจะไม่กลายเป็นกองหน้ารถถังกองหลังรถไถอีกต่อไป ถ้ากองกลางเราดี ถูกต้องไหมใครเห็นด้วยก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดถูกใจให้เฮียหน่อยแล้วกัน ฝากกันด้วยนะครับ โอเค ส่วนวันนี้นะครับฟุตบอลน่าเชียร์นะครับที่เชียร์จะเชียร์วันนี้นะครับก็มี 3 คู่นะครับก็ไปเริ่มที่ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับระหว่างฟอราทัลลินนะครับกับฟาอูคอสแตนตานะครับคู่นี้นัดแรกนะครับทีมฟอราทัลลินนะครับพ่ายให้กับฟาอูคอสแตนตามา3-0นะครับก็เป็นงานยากแล้วนะครับแล้วก็วันนี้กลับไปเจอที่บ้านของฟอราทัลลินนะครับดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะครับอาจจะเสมอหรือว่าจะกลายเป็นทีมเยือนคอนสแตนตานะครับน่าจะชนะไปได้ถ้าฟอราทัลลินนะครับทัลเลอร์ทาร่าบุกเข้าใส่แล้วทำให้คอนสแตนตานะครับโต้กลับได้นะครับเพราะฉะนั้นเฮียขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนฟารูคอนสแตนตานะครับคู่ที่2นะครับอย่าพลาดนะครับวันนี้นะครับทุกคนน่าจะลืมกันไปแล้วว่ามียูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับก็จะเป็นการชิงแชมป์กันระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับกับแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่าแชมป์ถ้วยใหญ่กับแชมป์ถ้วยเล็กนะครับมาเจอกันนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับกับเซบีย่านะครับยูฟ่าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับคู่นี้นะครับตามสถิตินะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับเซบีย่าเนี่ย4นัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็สกอร์ค่อนข้างขาดด้วยนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็มีความน่าเป็นห่วงอยู่คือการที่เขาไม่มีเควินเดอบรอยน์นะครับตัวจ่ายบอลแบบ
Okay.
killer pass นะครับแล้วก็ทางด้าน เซบีย่านะครับก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่านักเตะก็ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรนะครับแต่ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วนักเตะของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาใครลงก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่เซบีย่านะครับมักจะแพ้ทางให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะมีแฮนดิแคปที่เป็นต่อค่อนข้างสูงก็รอหน่อยละกันนะครับถ้าใครเล็งอะไรไว้ก็มองไปที่ 1x2 ก็ได้นะครับแทงไปว่า ทายไปว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเนี่ยเฮียก็ยังว่าน่าจะมีกำไรนะครับเฮียขอเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
Okay.
คู่ที่3นะครับเป็นฟุตบอลบราซิลคัพนะครับระหว่างเซาเปาโลนะครับกับโครินเทียนนะครับคู่นี้นะครับตามสถิติแล้วนะฮะเคยพบกันมาเนี่ย10 ครั้งล่าสุดนะครับเซาเปาโลชนะไปได้3นะครับแล้วก็โครินเทียนชนะไป2ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไปถึง5ครั้งทางด้านเซาเปาโลนะครับฟอร์มช่วงนี้ไม่นิ่งนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่ทางด้านของ ทีมเยือนโครินเทียนนะครับก็เป็นทีมที่แพ้ยากนะครับใน ช่วงหลังๆนี้นะฮะแล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปนะครับอยู่ทางด้านเซาเปาโลนะครับเฮียยังมองว่าเซาเปาโลไม่น่าจะเอาชนะโครินเทียนได้เต็มที่ก็เสมอนะครับนะเฮียขอเชียร์ไปที่โครินเทียนนะครับ
Okay.
โอเคก็เรียบร้อยกันไปนะครับเพื่อนๆคิดว่าวันนี้ ที่เฮียพูดไปมีใครชอบบ้างนะฮะถ้าใครชอบก็ฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์ออกไปนะครับคนละ1ไลค์1แชร์เนี่ยเฮียจะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ฝากกิจกรรมนะครับดีๆที่เฮียจัดไปด้วยนะครับที่จะแจกเสื้อนะครับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับเข้าไปตอบกิจกรรมนะครับใน เพจของเฮียนะครับ เก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ ก็จะได้รับรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็เฮียต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮียทำกราฟิกพลาดไปนะครับ ในวันที่ 23 ที่บอกว่าเจอกับทางด้านนิวคาสเซิลซึ่งจริงๆแล้วมันเจอกันวันที่ 27 นะครับ ก็ยืดระยะเวลาไปนะฮะโอเค ขออภัยด้วยละกัน ส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับชมจนจบก็อย่างที่บอกนะครับ ฝาก คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เป็นกำลังใจ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเฮียก็ตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณมากจริง ๆ วันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ